ก็ต้องขอสวัสดีนะครับทุกทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับผม View Game TV อีกเช่นเคยวันนี้เรามาอยู่กับคุณซัมมี่น้อยนะครับ เออวันนี้จะมาเออ เล่น Minecraft นะครับเอาชีวิตรอด อี พี สองกันนะครับ อย่างที่ผมทุกคนอาจไม่อาจจะรู้หรอก ผมได้ live stream เกมนี้นะครับแล้วมันก็หลุดบ่อยมากเลยทำให้ผมหมดความอดทนแล้วครับ รู้ไหมครับผมทำยังไง ผมเลิกไลฟ์เลยมาอัดแบบนี้ธรรมดาเลยครับ <laughs> อึบ อึบโอเค creeper creeper นี่ครับผมจะมาให้ดูความเปลี่ยนแปลงของบ้านเก่าแล้วนะคะ บ้านเก่าจะมีแค่ตรงนี้ใช่ไหม คือขึ้นไปปุ๊บก็ ธรรมดาธรรมดา ส่วนบ้านที่เราเพิ่งสร้างขึ้นมาใหม่ครับ พอขึ้นไปตรงนี้แล้วก็ขึ้นมาตรงนี้ครับ มันก็จะเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ของสัตว์นั่นเองนะคะ เป็นเพาะพันธุ์ยังไง อันนี้เป็นไก่นะเพาะพันธุ์ไก่ โอเค ไม่มีตัวไหนเกิดไม่เป็นไรเนาะ ซึ่งถามว่าทำไมต้องสร้างแบบนี้ด้วย เพราะว่ามันเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับ เมื่อเวลา ทำอะไรยากแล้วก็เอามาเพาะพันธุ์ที่บ้านซะเลยนะครับ มันเป็นอะไรที่แบบ กู๊ดไอเดียมากนะ View Game TV นายคิดเจ๋งมาก โอเคครับ ตอนนี้เราก็จะมาสร้างอ่ะ มาทำไมโปรแกรมอัดคลิป โอเค แล้วก็จะมาสร้างเออ แบบนี้กันอีกนะคะ เป็นข้อของของของอะไรดีอะ อะไรที่แบบ มันยากๆอะถ้ามีเสียงอะไรเข้ามาขอก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ชึบชึบ เอออีกแล้ววางบล็อกผิดวางบล็อกผิดซึ่งที่จริงผมก็สร้าง ผมสร้างมาด้วยผมสร้างแบบสร้างแบบมาเยอะมากเลยนะ แต่ว่าดันมีรถมอเตอร์ไซค์ผ่านหน้าบ้านเป็นสาเหตุที่ไม่ได้ทำคลิปนั้นลงลงนะครับคือถ้ามีเสียงเข้ามาขออภัยด้วยจริงๆคือตอนคือไมค์ที่ผมใช้อยู่คือไมค์ที่แบบ อัดเสียงสามร้อยหกสิบองศา <laughs> เออ โอเคไม่เป็นไรนะครับ เข้าใจกันหน่อย โอเคเราต้องไปตัดไม้เพิ่มนะเนี่ยที่จริงแล้วอะ โอเคงั้นเอามา เราเอานี้นะคะไป เอาดินสิโอ้ เอาที่ขุดมาด้วยทำไม เอาดินนะคะไปขุด เอ้ยเอาอันนี้ไปขุด ไปขุดอันนี้ออกนะผมตั้งใจว่าจะวางเป็นดินหมดเลยนะคะเพื่อไม่เป็นการเสียพับ พับทรัพยากรมากนะครับ ซึ่งกรงแรกเราเอาเป็นไก่กรงที่สองเราก็ต้องเป็น วัว วัว วัวมันต้องล่อด้วยอะไรอ่ะ วัวกินหญ้าก็ต้องล่อด้วย ต้องก็ต้องล่อด้วยแมว วัวกินหญ้าต้องล่อด้วยแมว ไม่น่าใช่ โอเคครับ เรา เรายังเหลืออีกนะครับ เราไปดูกันดีกว่าว่าผมจะตัด ตัดอีกแล้ว โอ้ย คือเดี๋ยวนี้แบบ พูดอะไรไม่ค่อยชัด ไม่ค่อยชัดเลย ไม่มันพัฒนาขึ้นเยอะมากเลยนะครับ ซึ่งเราก็จะเอาดินไปนะครับ โอเค ชึบ อ่ะ ได้มา ยี่สิบสี่ อันนะครับ น่าจะพออยู่แล้วแหละ โอ้ มา อึ๊บ ชึบ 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 แล้วก็อันนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ส่วนอันนี้ สองอันนี้ก็ตัดออกไปซะ ซึ่งอันนี้กลัวสัตว์มันจะตกอ่ะ ก็เลยปูไปอีกอันหนึ่งบล็อกหนึ่งแล้วกัน แล้วก็นี้เราก็จะปูด้วยหญ้าหมดเลยนะเนี่ย คือเราต้องไปหาหญ้ามาเพิ่มเพราะว่า ตรงนี้เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ เออ ดอกไม้ไหนที่หายากๆมาเพาะพันธุ์ตรงนี้ซะเลย เออ เจ๋งเหมือนกันนะเนี่ย ฉะนั้นไปหาดินมาเพิ่มอีกสักประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดอันนะครับ เจ็ดบล็อกนั่นเอง ตุก หนึ่ง สอง สาม ห้า หก เจ็ด โอเค ครบเจ็ดแล้ว ชื่อ โอ้โห คือรอยที่เราขุด เราต้องไป ที่หลังเราต้องไปขุดไกลๆแล้ว ชึบ ชึบ โอเค โอเค เอาต่อไปนะครับ เราก็ต้องปลูกต้นนี้นะครับ ด้วยการ บ๊ายบาย มันเขาเรียกว่าปลูกตอนตรงไหนเนี่ย ต่อไปนะครับ เราก็แค่หาดอกไม้ที่มันยากๆ แบบทำอะไรยากๆ รู้เป้าหมายแหละ ไปหาไก่มาเพิ่ม เออ ไปหาไก่มาเพิ่ม ซึ่งไก่เราก็ อึ๊บ อึ๊บ อยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งที่จริงผมจับมาได้สี่ตัวนะ แต่ว่ามันหนีออกไป ออกมาได้ตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ไอ้พวก พวกตัวเล็กๆเนี่ย ผมผสมพันธุ์มันเรียบร้อยนะครับ เมื่อคลิปก่อนนะครับ ซึ่งผมก็ไม่ได้ลงเพราะว่าสาเหตุคือรถ รถมอเตอร์ไซค์ผ่านหน้าบ้านนะครับ ทำไมผมก็ดีเกิน ดันไปจับเสียงมันอีก ขนาดผ่านเงียบๆนะ ไก่จ้ามานี่เลย มานี่ มานี่ สงสัยชีวิตนี้เราคงรอดได้แต่ไก่ มาเร็ว มามา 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 มาเร็ว มาเร็ว เรามีขนมให้นะ เร็ว มีอันตีนะ เดี๋ยวจิ้วชีเราอยู่นี่เนาะ ชุบ ชุบสนใจเราบ้างสนใจเราหน่อยสิ สนใจเราหน่อย อย่างน้อยเราก็ได้ไก่มานะครับ โอเค เราควรจะตัดไม้เพิ่ม สักประมาณสองอันจบ เรื่อง โอเค เราต้องยังไม่ได้ไปหาดอกไม้เลย อืม ดอกไม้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 ต้องหาได้ที่ไหนเนี่ยดอกไม้ เออเรายังไม่ได้ปลูกอันนี้เลยนี่นะ เออปลูกก็ปลูก เอ้ยนี่แน่หนึ่งสองสามสามสามสี่ห้า หกสี่หกหกตรงนี้ไม่ได้นะครับโอเคน่าไร้ประโยชน์มากบอกตรง ชึบ <laughs> ขี้เกียจขุดแล้วครับ ขอให้โตไวๆนะ นี่ไงดอกไม้เยอะเลย ดอกไม้สีเหลืองนี่มันหายากตรงไหนเนี่ย ไม่เป็นไรนะ ว่าเราเป็นสิ่งเพาะพันธุ์สิ่งหายากซึ่งสัตว์เดี๋ยวนี้ก็หายากแล้วนะ คือแบบมันหาไม่ค่อยได้แล้วอะถ้าจะได้ก็ต้องเดินไปตรงนู้นเลยอะ ซึ่งผมก็เจอเหยื่อ มาเร็วมาเร็วเรามีขนมให้นะ มาเร็ว ไม่งั้นเดี๋ยวตีอ้าวชนอีกก็เดี๋ยวซุ่มซ่าม เร็วเร็วมาเร็วมาเร็วมาเร็ว มาเร็วเรามีขนมให้นะ หืมรอต้นไม้ มาเร็วกุ๊ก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  เร็วคุณไก่ เร็วเอาเอา มาเร็ว ดีมาก โอเค เข้ามา เข้ามา โอเคส่วนไก่ตัวไหนที่ยังไม่มีคู่บอกมา โอเคเฮ้ยเมื่อกี้เหมือนเห็นไข่ของไก่ เราเก็บมายังเก็บมาแล้ว ไก่ของไข่เนี่ยไก่ของไข่ ไข่ของไก่เนี่ยเราจะมา เออแบบอุ๊ย เราจะมาเออเก็บ กำลังจะพูดว่าเก็บ เก็บกับปลาไปเลย โอเคครับเราก็ต้องหาดอกดอกไม้สวยๆนะเพราะว่าบ้านเราจะเป็นสิ่งเพาะพันธุ์สิ่งของหายากนะครับตอนนี้คือผมหิวมากๆแล้วนะครับดีๆ คือหลอด นี่แบบวิ่งไม่ได้แล้ว โอเค ไม่ครับไม่น่ามีค่าการหิวเลยมันทรมานคนเล่นมาก ไก่ เดี๋ยวตัดตัดดอกไม้ไปก่อน ชุบ ชุบดอกไม้หายาก ตรงไหนเนี่ยหาง่ายง่าย เออไม่เป็นไรเราจะตัดแบบ ตัดไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าเราจะพอใจนะครับ โอเค จบแล้วก็ไปฆ่าไก่ แค่นั้นก็จบภารกิจของวันนี้วงเล็บในเกม โอ้มีไข่ด้วย ไข่เราจะเก็บเอาไว้นะครับ ชึบ มาให้เราตีสักดีๆนะ อีแน่ อีแน่ โอเค ได้อาหารมาแล้ว เย้ เราได้อาหารมาแล้ว เป็นพิษ อะไรอ่ะ อุตส่าห์ได้อาหารมา ว่าแต่ ว่าแต่บ้านเราอยู่ไหนเนี่ย โอ๊ย จำ จำบ้านไม่เจอ เอาใครไลน์มาตอนนี้เนี่ย จำบ้านตัวเองไม่เจอ หาบ้านไม่เจอ กว่าจะหาเจอก็ปีหน้า ผมว่านะครับ เอาของสำคัญ เดี๋ยวพรุ่งนี้วงเล็บในเกมเราจะ เออ เอาของสำคัญนะครับ เก็บเอาไว้ในนี้นะครับ ซึ่งของสำคัญเราก็คือไข่นะครับ ดอกไม้ต่างๆนะครับ สีสันสวยๆนะครับ ตรงไหนเนี่ย สีสันก็ธรรมดาธรรมดานะครับ ใช่ค่ะ สีสันธรรมดาธรรมดา โอเคครับ แล้วก็สิ่งที่เราจำเป็นนะครับ ก็จะเป็นพวกนี้นะครับ แล้วก็ก้อนหินด้วยนะครับ แล้วก็ดอกไม้นะครับ แล้วก็ เออ อันนี้ด้วยนะครับ แล้วก็อันนี้ด้วยครับ แล้วก็อันนี้ด้วยนะครับ เอาง่ายๆคือจำเป็นหมดนะครับ แล้วก็ แล้วก็จะ อืม เราก็จะ ให้ซอมบี้กัด กัดนะครับ เรายอมแพ้นาย อุ้ย อุ้ย ซอมบี้อะโดนแดด เดี๋ยวเราเกิดใหม่แล้วก็ได้ไปฆ่านายแล้ว มา ไหนซอมบี้ มา มา นี่แน่ นี่แน่ นี่ นี่ นี่แน่ นี่ โอ๊ย โอ้ นี่แน่ นี่ นี่แน่ นี่ นี่ นี่แน่ นี่แน่ นี่ นี่ ขอให้ดอกไส้กรอก ไส้กรอก เอ้ย ไม่ใช่ไส้กรอก เออ เขาเรียกว่าอะไรนะ กำลังจะบอกว่าแครอท แล้วมันก็ไม่ดอก ชื่อโอ้โห ต้น ต้นนี้แบบ ไม่ดีเลย มันไม่ดีเลยนะเนี่ย โห คือมันไม่ดีมากๆเลย โอเค เราเข้ามาผิดอัน เพราะว่าเรายังไม่ได้เอาดอกไม้มาสิ โอ้ย เราพยายามอย่าวิ่งมากนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวร่างกายจะแบบ ไม่มีอะไรกินอีกไง เราต้องแบบเอาของสำคัญเก็บเอาไว้ในตัว เอ้ย เอาไว้ในกล่อง โห เราได้ดอกไม้เยอะๆ มา อันนี้เป็นสถานที่เพาะพันธุ์ เริ่ม เริ่มเพาะพันธุ์นะครับ นั่นก็คือ ชึบ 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 ชึบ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  ชึบชึบชึบ ชึบชึบชึบ ชึบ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 ผมชอบแบบดอกสีม่วงนี้มากอะคือมันดูแบบดีใน Minecraft นะ แต่ถ้ามีอยู่จริงผมก็ไม่ค่อยได้ชอบหรอกเพราะว่า โอ้ตกอีกแล้วหุยทำไมตกจัง ถ้าตกอีกรอบนะ เราจะ เราจะเล่นเกมนี้ต่อไป ชึบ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 โอเค ชึบโอเคครับเราตอนนี้เราก็เพาะพันธุ์ดอกไม้ นี่เขาเรียกว่าเพาะพันธุ์เหรอ อันนี้เขาเรียกกันว่าวังเละๆใช่วังเละๆชึบ นี่แน่ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็จะ ทำอีกอย่างหนึ่งนั่นนั่นก็คือไปตามล่าหาไก่แล้วก็ เออเอาเอาเอาไข่ไก่มานั่นเองนะคะ ซึ่งอุปกรณ์ที่เราจะเตรียมไปนั่นก็คือดาบเอาไว้ค่ะ เวลาหิว คือแบบเฮ้ยเฮ้ยมีไข่ตรงนั้นเอ้ยเราหิวพอดีฆ่าไก่เลยอะไรประมาณนั้นนะครับ ว่าแต่ โอเค ไปกันเลยแล้วกัน วิ่งวิ่งวิ่ง วิ่ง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  วิ่ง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 แต่ไงเจอไก่แล้วนายมีไข่ไหม มีไข่ไหมอ่ะ มีปะ ไม่มี ไม่มี แกไม่มีไข่หรอ ไข่ไก่ตัวไหนอุ้ยอุ้ยตัวนี้มีไข่ โอเคเก็บรักษาต้องเก็บรักษา นี่แน่ บ้านเราอยู่ตรงนู้นนะเราจะเดิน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 ไปทางนี้เรื่อยๆนะคะซึ่งเรามีแหล่งเพาะพันธุ์ไก่แล้วนะครับแล้วก็ไม่จำเป็นต้องเอาไก่จับไปอีกต่อไปแล้วนะครับก็แค่หาหญ้านะครับให้ ให้เออไก่มันกินนะครับแกะลงไปสิแกะ ดีมากแกะ โอเค ต่อไปนะก็เป็น มันไม่มีไข่ไก่ให้เก็บแล้วอะไก่ โอ้ย ไข่ไก่อยู่ไหน อุ้ยตั้งแต่มานี่ได้อันเดียวเองนะเนี่ย ไก่จ้าไก่จ้าอยู่ไหนจ้า ไก่จ้า ไก่ที่บ้านเรานี่มีปะยังเนี่ย ไก่ที่บ้านเรานี่มีไข่ปะ ไม่รู้อะแต่ว่า ดอกไม้ชนิดนี้เรายังไม่ได้เอาไปเพาะพันธุ์เลยที่ไหนเก็บเอาไว้ดอกนึง มีหมูด้วยแหละ วิหมูตก หมูตกท่อระบายน้ำ อ่ะไม่ใช่นะ ดูช่องนี้ เฮ้ยวัว วัวจ๋า วัวจ๋าโอ๊ย หวัดดีว่าไงเพื่อนเล่นน้ำสนุกไหม ไม่อ่ะ ขึ้นไปไงเนี่ย พวกแกอยากขึ้นมาล่ะ อ้าวทำไมล่ะ ก็พวกแกเป็นหมูหมูท่อระบายน้ำนะสิ อ่ะ โอ้ยวัว วัว มานี่นะ วัวเอ้ยวัว จำเป็นวัวมันเป็นอะไร ซึ่งวัวก็ไม่มีไข่นะครับ เราก็ฆ่าได้เลยนะครับเราสบายนะครับ ไม่ต้องเอาไปเอาไม่ต้องเอามันไปเพาะพันธุ์อะไรให้ให้ยุ่งยากเสียเวลานะครับ โอเค ตอนนี้นะคะเพื่ออาหารของเราก็เต็มเรียบร้อยแล้วนะครับเฮ้ยดอกนี้เรายังไม่มีเลย เก็บเอาไว้ดอกหนึ่ง ซึ่งตอนนี้นะครับทางกลับบ้านเราอยู่ทางไหนผมไม่รู้เรื่องหมดแล้วเนี่ยผมเดินมามั่วๆ สรุปคือการเดินทางนี้เสียเปล่าแล้วแต่ไม่เป็นไรเราก็ได้ดอกไม้มาสองชนิดที่เรายังไม่ได้ปลูก บุ๋ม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 และเราจะตกลงไปไหมเนี่ย ดูแล รู้แล้วทำอะไรดี เดี๋ยวเราจะ บอกไว้ก่อนว่าตัวเองมาทางด้านนี้โอเค เราจะสร้างเออที่ที่ขุดนะคะ ไปขุดแร่นะคะ ที่อยู่ตรงนั้นนะ อีกอันหนึ่ง โอเค ก่อนอื่นนะคะเราก็ต้องคราฟอันนี้ก่อนนะคะ ซึ่งเราจะนำมาคราฟเป็นสติ๊กนะคะ แล้วก็สองอันนี้ก็วางไปนะคะ แล้วก็อันนี้ก็อันนี้นะแล้วก็อันนี้แล้วก็ได้มาแล้วนะคะ แล้วจากนั้นเราก็ขุดอันนี้ไปนะคะ โอเค อย่าตกลาวา ไม่ตก โอเค เราจะวนหาแร่อยู่แถวๆนี้แหละ อย่าเผลอปล่อยชิปนะ เผลอถ้าปล่อยไม่แต่ปลายเล็บ คือการเดินทางของเราเสียเปล่า โอ้ย เสียวเสียว เกือบจะตก แต่ไม่ตก เพราะเราโชคดีงั้นตก โอ้ย นั่นไง หินตกไปแล้วก้อนหนึ่ง รู้สึกเสียวๆยังไงก็ไม่รู้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่ขุดไม่ขุด เราจะขุดตรงตรงนี้นะ เดี๋ยวนะ ถ้าเราขุดตรงนี้ โอเคมันระวังมันไม่ทะลัก แต่เราขุดด้านข้างตรงนี้แล้วก็ ลาวามันก็จะมาตรงนี้ยังไงล่ะ แล้วก็ เราจะใคร โอ้ยเขาบอกว่าที่ลาวา มันจะมีเพชรเยอะไม่ใช่เหรอ อันนั้นมันในเหมืองใช่ปะ อืม โอ้ย รู้สึกแบบ ตัวเองจะตกลงไปเมื่อไหร่ก็ยังไม่รู้ โอ้ยเราได้ถ่านหินมาหนึ่งอันแล้วนะครับ โอเค เหมือนกับยุคไดโนเสาร์ที่มีภูเขาไฟปะทุจริงๆ ซึ่งเราถามว่าเราขุดเอาไว้ทำไมนะครับ เราจะขุดเอาไว้เพื่อเราจะสร้าง หินโซนหินรอบๆนี้นะครับ เพื่อกันไม่ให้ใครไปตกนะครับ ซึ่งตอนนี้เราก็มีหินอยู่สิบอันนะ โอเค โอเคฮึบ ฮึบฮึบโอเค แค่นี้ก็เป็นสัญลักษณ์ได้แล้วนะคะว่าตรงนี้มีลาวานะครับ ซึ่งผมก็จะ ชิบๆเอาไว้ก่อน เราสร้างกล่อง เราสร้างกล่องเก็บของดีกว่า ถ้าไม่เสียอะไรเข้ามาแล้วอะไรด้วยครับรถผ่านหน้าบ้านอีกแล้วอะ แต่เราจะไม่ยอมให้คลิปนี้เสียเปล่า เราจะ ตัดต้นไม้เพื่อ คราฟกล่องเก็บของ โอเคครับทำการขอทำการจบคลิปเพียงเท่านี้นะ โอ๊ยไฟไหม้ไฟไหม้ไฟไหม้เราควรจะลงไปจุ่มน้ำ เราสร้างความเสียหายให้ บ้านเรือนเยอะขนาดนี้เลยเหรอ ขอโทษ เราไม่รู้นี่นะว่ามันจะเสียหายขนาดนี้ แล้วก็ลงไปนะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะ